รังสิมันต์โรมอันนี้เป็นข่าวทุกวัน ซึ่ง เอาพูดตรงๆนะข่าวรังสิมันต์โรมกับการที่รังสิมันต์โรมไปออกรายการทีวีต่างๆเนี่ยพูดเหมือนกันทุกวัน
อืม
ไม่มีหลักฐานอะไรเลยที่เป็นชิ้นเป็นอันพูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยฉันขอสรุปกันแล้วกันนะ ผิดหวังท่าทีอนุทินเรื่องการปราบสแกมเมอร์ สวนทางกับการที่ประกาศที่เป็นวาระแห่งชาติ แล้วอยากให้ปลดธรรมนัสออกจากครม.เหตุว่าสังคมรับไม่ได้กับพฤติกรรมส่งผลให้รัฐบาลขาดความเชื่อมั่นก็คือว่ามีส้มไม่มีเทา
อืม
แต่รังสิมันต์โรมรู้ไหมว่าในพรรคของเธอเนี่ยเทาเยอะมากนะ การข่มขู่คุกคามผู้หญิงก็เทา การที่ จ้างคนมาเป็นตำแหน่งต่างๆแล้วไม่มีตำแหน่งต่างๆเลยแต่อมเงินเขาเหล่านั้นก็เทา การที่เอาผู้ช่วยเนี่ยจบม.4 มาเป็นผู้ช่วยจบม.4 มาเป็นผู้ช่วยแล้วเอาเงินผู้ช่วยเนี่ยเอาออกไปแล้วไปสมัครไปเอาให้คนไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคอันนี้ก็เทา
เทา
การที่พูดจาโกหกรายวันเนี่ยโดยที่ไม่มีหลักฐานอันนี้ก็เทานะการที่ไป แย่งวัคซีนคนแก่ผู้เปราะบางอันนี้ก็เทานะ การที่รับเงินจากพ่อค้าวานิชเพื่อมาทำกิจกรรมต่างๆอันนี้ก็เทานะ คือความเป็นเทาเนี่ยมันมีหลายประการไม่ใช่แค่ว่าธรรมนัสเทาคนเดียวฉันไม่ได้เข้าข้างธรรมนัสแต่ฉันกำลังบอกว่าก่อนหน้าที่รังสิมันต์โรมจะชี้ว่าธรรมนัสเป็นเทาให้เอาธรรมนัสออกจากรัฐบาลตอนนั้นน่ะตอนที่จะยกมือให้อนุทินน่ะ
อืม คุณก็รู้
ทำไมไม่คุยกันให้เรียบร้อยล่ะ
อ่า
คุณรู้มาก่อนแล้วว่าจะต้องมีธรรมนัสไง
ไม่เห็นเป็นเงื่อนไขเลยว่าผมจะยกมือให้อนุทินเป็นนายกแต่ห้ามเอาธรรมนัสเป็นรัฐมนตรีนะคุณไม่ได้ตั้งเงื่อนไขแบบนี้ไว้
แล้วคุณมาพูดอะไรกันวันนี้อ่ะแล้วเดี๋ยวคุณจะอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อวานนายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่ให้มาด่ากันเล่นๆหรอก
คือ อ่า ยุบสภา
ถ้าจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจกูยุบสภา
สะดุ้งเลย
แล้วมึงกับกูไปเลือกตั้งแข่งกัน
อ่า คือพออนุทินขู่ยุบสภาสะดุ้งเพราะอะไรเพราะว่าเฮ้ยรัฐธรรมนูญนะ รัฐธรรมนูญก็ล้มมาสิที่กำลังจะแก้
จะแก้ทำไมอ่ะ
จะแก้รัฐธรรมนูญก็จบเลย
ใช้เงินตั้งเยอะตั้งแยะท่านผู้ชมเราใช้เงินเยอะมากเลยกับการที่จะแก้รัฐธรรมนูญตามใจเด็กพวกนี้
ประมาณ10,000อ่ะหมื่นล้าน
เป็นหมื่นล้านบาทตามใจเด็กพวกนี้ เอาเงินหมื่นล้านมาทำคนละครึ่ง plus อีกทีดีไหมเอาเงินหมื่นล้านไปสร้างโรงเรียนดีๆดีไหมไปพัฒนาโรงพยาบาลดีๆดีไหมไปทำอะไรได้ตั้งเยอะแยะ รัฐธรรมนูญเดิมมีข้อผิดพลาดตรงไหนแก้ตรงนั้นเป็นรายมาตราไปแต่ถ้าฉีกทั้งฉบับเราเริ่มต้นทำใหม่เนี่ยเราไม่ใช่เด็กเล่นขายของแล้วแล้วเลิกสักทีเลิกที่จะตัดสินใจที่จะเลือกตั้งประชดประชันในกันว่าเลือกเด็กแม่งเลยดีกว่าไว้ธนาธรแม่งเป็นดีกว่าไว้นายกรัฐมนตรีไว้เราเลือกไปเยอะแล้วคนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ได้กบเลือกนายไว้
อืม
เลือกไปเลือกไปสุดท้าย คุณจะได้แบบเด็กเลี้ยงแกะหนึ่งเด็กปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมหนึ่งเด็กอมมือหนึ่งบริหารประเทศที่แสนจะอุดมสมบูรณ์ของเรา
อืม
คุณเลือกเอา
คือ ประเทศไม่ใช่สมบัติส่วนตัวของคุณถ้าคุณคิดว่าเอาเด็กๆแม่งเลยคุณมีบริษัทคุณก็ไปเอาเด็กๆที่ไม่มีประสบการณ์มาบริหารบริษัทคุณอย่างนั้นไม่ว่ากัน
เอาเลย
นะ
แกก็
เออ
ยอมรับว่าความผิดพลาดเรื่องสแกมเมอร์เก่งก็ทำดิ เป็นฝ่ายค้านก็ทำได้นี่ เคยไปชายแดนกันบ้างหรือยังสักคนไปได้หรือยังเช้าขึ้นมาเก็บกระทงเนี่ยนอกจากเก็บกระทงแล้วอ่ะเคยไปชายแดนหรือยัง ตามกันจอมพลังไปสิจากนี้ไปอ่ะจากกรุงเทพไปชายแดนอ่ะไม่ไกลเลยเคยไปแล้วหรือยัง เคยไปดูพี่น้องชาวบ้านไหมว่าเขาตกระกำลำบากแค่ไหนที่ริมชายแดนไทยกัมพูชา817 กิโลเมตรอ่ะเคยไปแล้วหรือยัง เคยรู้ไหมว่าการปักปันเขตแดนที่ปักปันเสร็จแล้วน่ะมีที่ไหนบ้าง และรู้ไหมที่กำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาเนี่ยมีที่ไหนบ้าง แล้วรู้ไหมที่ปักปันเสร็จแล้วเขาต้องสร้างรั้วเนี่ยรั้วทึบโปร่งกลางโปร่งมากเนี่ยมันเป็นอย่างไรต้องตั้งเสาอย่างไรงบประมาณออกมาแล้ว80 ล้านอย่างไรเคยรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับชายแดนเคยเห็นการสู้รบไหมเคยให้น้ำใจทหารไหมที่เขาบาดเจ็บล้มตายกันไปเนี่ยสมรภูมิภูมะเขือช่องอานม้าที่ปราสาทตาควายอ่ะเคยเห็นอกเห็นใจเขาบ้างไหม ก่อนที่จะพูดเรื่องชาติประชาธิปไตยและปรีดีพนมยงค์อ่ะเคยเห็นใจเพื่อนร่วมชาติบ้างไหมเคยเห็นใจพี่น้องร่วมชาติบ้างไหมเคยเห็นใจทหารที่เป็นรั้วของชาติบ้างไหมไม่เคย ยังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่าพวกเธออ่ะ
ไม่มี
ขอด่าซะหน่อย
เออนะ
ฉันชอบมากในการทำงานตื่นมาก็ด่า
เออ
ลอมยุบสภาประธานเป็นสิทธินายกทำได้ ด่าคอโจรอุ้มโจรอุ้มโจร
เนี่ย ก็ผลิตวาทกรรมไปอืมไม่มีอะไรสาระแก่นสาร
โจรอุ้มโจรและคำถามคือและพรรคเธอเนี่ยอุ้มใคร ถ้าจะบอกว่าอนุทินโจรอุ้ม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 โจรแล้วพรรครักพรรค ประชาชนอุ้มใคร อุ้มใครไหนพูดมาสิ พรรคประชาชนตอนนี้อุ้มใครอยู่ ในพรรคประชาชนอุ้มใครถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเธอยังเอาเด็กม.4 เนี่ยมาเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีได้เนี่ย
พี่สสอ่า
ผู้ช่วยสสเอาเด็กม.4 มาเป็นผู้ช่วยสสเนี่ย แค่ความคิดแบบนี้มันก็แย่แล้วนะ นี่เรายังเห็นคนเดียวนะยังไม่เห็นคนอื่น เอาเมียมาเป็นผู้ช่วยสส
อย่างนี้มันไม่เอาเปรียบประชาชนเหรอ
และให้เมีย เลี้ยงแมวด้วยทำอาหารให้ด้วยซักเสื้อผ้าให้ด้วย
อ่า อ่า
แล้วไปเป็นผู้ช่วยด้วย นอนกับเมียได้ด้วยคือเมียเป็นทุกอย่างหมดเลย
เออ สารพัดประโยชน์เออ
คือมันยังเป็นคนอีกเหรอวะ
คือถ้านอนกับเมียเนี่ยนะเท่ากับว่าประชาชนจ่ายค่านอนกับเมียให้นะ เพราะเราประชาชนจ่ายเงินเดือนพอผู้ช่วยสสให้นะพี่ปอง
อันนี้ไม่รู้เว้ย มันอาจจะบอกว่านอนฟรีก็ได้ <laughs> จะไม่รู้เว้ย
คือคุณนะชื่อพรรคประชาชนแต่ไม่มีประชาชนอยู่ในหัวและในหัวใจของคุณเลย
โกหกไงโกหกไงแล้วเลิกได้แล้วนะมนุษย์14 ล้านคนเนี่ยพวกน้องๆนุ่งๆทั้งหลายเนี่ยวัยรุ่นทั้งหลายเนี่ยฟังพี่ปองคือเลือกคนดีมีฝีมือทำให้บ้านเมืองสงบสุขอยู่ดีกินดีมีงานทำ เรามีงานทำเรามีเงินเดือนสิ้นเดือนเราแต่งตัวสวยๆไปนั่งกินนั่งดื่มมีชีวิตที่มีชีวามีสังคมที่ปกติสุขไม่ใช่สังคมที่นั่งทะเลาะเบาะแว้งกันเข่นฆ่ากันให้อาสันจะเอาเป็นเอาตายกันให้ได้จะล้มเจ้าให้ได้มึงตั้งวงไพ่ไม่เลยเดี๋ยวพี่มันจะมือให้มึงล้มพี่ได้มึงชนะเอาไปเลย <laughs> ง่ายๆจะชอบล้มเจ้าไม่ใช่เหรอ